กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ 17-21 กรกฎาคม 2566 โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ วันที่ 17 กรกฎาคม 2566 นายไพโรจน์ ราชสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน เข้าร่วมกิจกรรม เข้าวัดปฏิบัติธรรมมนสวะ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 จังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายใต้แนวคิด ครอบครัวหิ้วตะกร้า ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ วัดพระธาตุดอยกองมู ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายประเสริฐจิตพรีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ 17 กรกฎาคม 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุม สนับสนุนการศึกษาวิจัย โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ขององค์กรยูนิเซฟ ประเทศไทย และให้การสนับสนุนสัมภาษณ์ และเก็บรวบรวมข้อมูลในบทบาทของผู้มีส่วนได้เสียในโครงการ ระดับจังหวัด ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายประเสริฐจิตพรีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมกรม ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ครั้งที่ 7/2566 ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Zoom โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมโครงการ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยอาสาสมัครแรงงานร่วมใจ อาสาพัฒนาบ้านเกิด จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ครั้งที่ 2 ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดน บ้านน้ำบ่อสเป ตำบลสบป่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุม ตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 สาขาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ หมวดที่ 1 การนำองค์การและความรับผิดชอบต่อสังคม ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ณ ห้องประชุมขุนลุมประภาสชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข่าวสารต่างๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ